ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24 ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์นะครับ ในสัปดาห์หน้านี้ ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 30 พฤศจิกายน เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคม เป็นหนึ่งสัปดาห์นะครับที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้น จะโชคดีในเรื่องของลาภผลเงินทอง นะครับ ลาภผลเงินทอง และต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยได้ย้ายไปอยู่ในภพการเงินของท่านเป็นที่เรียบร้อย ไปอยู่กับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาของธนูโดยแท้ ไปอยู่กันในเรือนการเงิน นั่นหมายความว่า ชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะเมคมันนี่ได้อย่างดี แต่ก็เหนื่อยครับ ไม่ได้ได้มาง่ายๆฟลุกๆ เป็นการได้มาจากความสามารถของตัวคุณเอง ไม่ได้หมายความว่าได้มาจากโชคหรือลาภลอยอะไรแต่อย่างใดนะอย่าไปมโนเองนะชาวลัคนาธนูว่าจะไปได้ลาภลอย <laughs> มันได้จากความสามารถการลงทุนลงแรงของตัวคุณเองเว้ย นะครับ อย่างไรก็ดี ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะก็เดินอยู่ในเรือนลาภะของตัวเอง นะครับกับชาวลัคนาราศีธนูนั่นแหละครับจะได้โชคได้อะไรหลายๆอย่างคำว่าโชคย้ำนะครับว่าไม่ได้หมายถึงลาภลอยแต่เป็นโชคเหมือนกับว่า จู่ๆแล้วจบงานได้ปิดการขายได้ นะครับมีโชคดีจากการติดต่อประสานงานคุยกันไปคุยกันมาอ้าวเกิดการว่าจ้างเกิด อะไรอ่ะเขาเรียกว่าการให้งานที่ดีซึ่งกันและกันนี่ต่างหากแหละครับที่ผมหมายถึงว่าโชคดีในแบบฉบับของลัคนาราศีธนูในสัปดาห์หน้า นะครับ วันจันทร์และวันอังคารนะครับชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสจะได้โชคดีจากเพศตรงข้าม นะครับเพศตรงข้ามนำโชคดีมาให้นะ วันพุธที่2ธันวาคมพฤหัสที่3ธันวาคม2วันนี้จะได้เงินไปดูเหอะ พุธที่2พฤหัสที่3ธันวาคมมีโอกาสจะได้เงิน นะครับ วันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่4มีโอกาสจะได้ทำบุญสุนทานหรือได้ ไปทำบุญอะไรบางอย่างแล้วก็ ทำให้คุณเกิดความปิติหรือจะมีโชคดีต่างๆนานาเข้ามาหรืออาจจะได้รับการ ผลักดันนะครับสนับสนุนอะไรบางอย่างจากผู้หลักผู้ใหญ่เอาเป็นว่าวันเนี้ยหาเวลาไปใส่บาตรทำบุญเฮงแน่ๆ แล้วก็จะไม่ค่อยแฮปปี้อยู่วันหนึ่งอารมณ์ไม่ดีนะครับในวันอาทิตย์วันเสาร์ที่5ธันวาคม แล้วพอวันอาทิตย์ที่6ธันวาคมก็จะมีโชคดีบางอย่าง นะครับตามมา วันอาทิตย์ที่6ถ้าเกิดคุณมีการพูดคุยอะไรกันนะครับในเรื่องของผลประโยชน์การงานต่างๆมักจะได้รับข่าวดีจะมีโชคดีเข้ามาในวันอาทิตย์ที่6ธันวาคมนะครับ ส่วนในด้านความรักนั้นนะครับคุณนะครับยังเป็นที่ถูกตาต้องใจของเพศตรงข้ามแต่ดาวความรักเดินอยู่วินาศเปิดเผยมากไม่ดี นะครับเปิดเผยมากไม่ดี ส่วนคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วดาวเดินเป็นวินาศอย่างที่บอกนะครับว่าต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดสักนิดหนึ่ง อย่าไปพูดจาอะไรเสียดแทงคู่ครองหรือคนรักทำให้เขาเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ แต่ภาพรวมๆความรักของชาวลัคนาธนูในสัปดาห์หน้านี้ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไม่ต้องห่วงหรอกความรักยังดำเนินไปได้อย่างดี คนโสดก็จะมีคนมาถูกอกถูกใจแต่จะเป็นการถูกใจกันแบบไม่ค่อยเปิดเผย ไม่ค่อยเปิดเผยนะครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีครับ อย่าลืมนะครับ สัปดาห์หน้าเงินเพียบ
ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID Master Ming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล